สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตนะคะ ว่าจะมีพลังงานดีๆ พลังงานเด่นๆอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ล้วนๆนะคะ กวางก็จะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนึงเนาะ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปพิเศษนะคะ ฉลองให้กับช่องของเรานะคะ ที่มียอด Subscriber นะคะ ถึง ห้าพัน คนแล้วนะคะ เย้ เรามาฉลองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ พลังงานเด่นๆของเพื่อนๆชาวกุมภ์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ขอพลังงานเด่นๆให้กับเพื่อนๆชาวกุมภ์หน่อยค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม Empress นะคะ สามถ้วย แล้วก็คิงถือเหรียญ ในช่วงเดือนพฤษภาคมอะก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่เราค่อนข้างที่จะเหมือนกับเราหันกลับมาโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง อาจจะอยากที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก อาจจะอยากที่จะมาดูแลผิวพรรณหน้าตาการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผม หรือว่าสิ่งต่างๆบุคลิกภาพ คือมันเหมือนกับว่าเราเป็น Empress อะในช่วงเดือนพฤษภา คือต่อให้เราจะ คือเขาเรียกไงดี มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าโหเราอยากจะทำสวยทำหล่ออะไรแบบเฟี้ยวฟ้าวไม่ใช่แต่ว่าเราจะเป็นคนที่ดูดีมากๆในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในด้านจิตวิญญาณอะไรก็ตามอ่ะ เราจะค่อนข้างที่จะเหมือนกับเราโฟกัสสิ่งอื่นที่เป็นสิ่งภายนอกตัวเองอ่ะน้อยลง เราหันกลับมาสนใจเรื่องของตัวเรา เรื่องของการพัฒนาตัวเราให้มันดีขึ้น แล้วก็เราจะเป็นคนที่แบบว่าดูเลอค่ามากๆในช่วงเดือนพฤษภา เพราะว่าพอเรามีพลังงานของการที่รักตัวเองอ่ะ มันจะทำให้มันยิ่งแบบดูดีดูดึงดูด ดูน่าแบบเขาเรียกไงนะ ดูน่าสนใจอ่ะ เออ คือเป็นพลังงานที่สวยมากๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆน่ะ มันเหมือนกับว่าก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ตัวเราเนี่ยน่าจะผ่านช่วงเวลาที่มันค่อนข้างที่จะโหดร้ายมา แล้วอาจจะเคย อาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าในมิติของในครอบครัวเราเอง หรือว่าเป็นเพื่อนฝูงเราเอง เรา เรารู้สึกว่าคนรอบข้างอ่ะ เขาไม่ได้ให้ คือเราอาจจะเคยเป็นคนที่เหมือนกับพยายามที่จะ treat หรือว่าพยายามที่จะดูแลผู้อื่นอย่างดีที่สุดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คนในครอบครัว เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน เราพยายามที่จะ support เขา ดูแลเขา แต่สุดท้ายอ่ะ ก็ไม่มีใครหันกลับมาสนใจเรา เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค มันไม่มีใครหรอกที่จะดูแลตัวเราเองได้อะเท่ากับตัวเราดูแลตัวเราเอง เพราะฉะนั้นน่ะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะจะหันกลับมาเหมือนกับว่าดึงพลังงานตัวเองกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเรา แล้วก็เราก็จะสนใจในการแบบ คือเราจะมีลักษณะของการเก็บตัวมากขึ้น เออ มี มีขอบเขตพื้นที่ห่วงแหนพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ พอเรามีพื้นที่ส่วนตัวที่ชัด เรามีขอบเขตที่ชัด เราไม่ไปแบบว่าพยายามทำให้ใครรู้สึกดีมากเกินไป เออ เราไม่ได้ เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าความสำคัญต่อตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเรามีเวลาในการมาดูแลตัวเองมากขึ้น เออ มันก็เลยทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปกับการที่จะมานั่งเหมือนกับสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่เราจะหันมาสนใจว่าแล้วตัวเราเป็นยังไงอยู่ เรารักตัวเองแค่ไหน วันนี้เรารู้สึกดีกับตัวเองหรือยัง วันนี้เรายังต้องการอะไร เราอยากที่จะดูแลน้ำหนักตัวเอง ควบคุมการกินอาหารเพื่อสุขภาพ คือมันเหมือนกับว่าเรามีเวลามากขึ้น เออ นึกออกไหมคะ พอ พอเราไปสนใจสิ่งอื่นน้อยลง มันก็จะทำให้เราอะ คือพลังงานมันสวยมากๆ มันเหมือนกับว่า คือก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยอยู่ในจุดที่แบบ มันรู้สึกแย่ มันรู้สึกว่าไม่มีใครมาสนใจ รู้สึกว่า เออ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ แล้วรู้สึกว่าโอเค งั้นก็พอแล้ว มันเหมือนกับเราตื่นรู้แล้วว่า คือมันไม่มีใครอะที่จะมาดูแลเราได้เท่าตัวเราเอง พลังงานสวยมากๆนะคะ พลังงานที่สองนะคะ ได้สามถ้วย Tower แล้วก็หนึ่งไม้เท้า ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่อาจจะต่อเนื่องกัน ก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยไปอยู่ในวงจรที่มันแบบว่า มันมีความเจ็บปวด อาจจะเป็นในเรื่องราวของรักเรา สองสาม คน หรือถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า เรามีเพื่อนแต่มันก็เหมือนไม่มีอะ นึกออกไหม หรือว่าเรามีคนรักก็เหมือนกับว่าเขาก็ไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่า ก็รู้สึกว่า พลังงานต่างๆที่มันเป็น เป็นในด้านไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นในมิติความรักความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องเพื่อนฝูงเนี่ย ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไพ่ Tower เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบางครั้งอ่ะเราพยายามฝืน เคย เคยเป็นไหมคะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่จีรังยั่งยืนน่ะ มันเหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้เรา เรารู้ว่าต่อให้เราทำดีแค่ไหนอ่ะ สุดท้ายอ่ะ เราก็คงไม่สามารถที่จะรักษามิตรภาพนี้ไปต่อไปได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนที่เราให้เขา แต่เราก็ยังพยายามที่จะทำดีไปเรื่อย หรือว่าเป็นคนรักอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่าคนคนนี้ คือในระยะยาว long term อ่ะ มันไปกันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ไม่เข้ากัน หรือว่าเขามีความ toxic บางอย่างในตัว แต่เราก็พยายามที่จะคิดว่ามองในแง่ดีว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้โอกาส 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 ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเหมือนกับ เราเหมือนกับเพิกเฉยละเลย red flag อะ หรือว่าสัญญาณบางอย่างที่บอกว่า เฮ้ย มันไม่ไหวแล้ว คนคนนี้เราควรจะตัดออกไปจากชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามอะ ที่เราพยายามยื้อ หรือเราพยายามขืน พยายามฝืน สุดท้ายเนี่ย จักรวาลหรือว่า เรียกว่าธรรมชาติแล้วกัน ก็จะส่งสายฟ้าฟาดลงมาเป็นเหมือน The Tower คือถ้าเกิดว่ายูไม่ยอมเปลี่ยนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังพยายามที่จะยื้อต่อไป คุณไม่ยอมที่จะดึงตัวเองออกมาใช่ไหม คุณไม่รักตัวเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติจะจัดการให้แทน ก็รู้สึกว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ บางสิ่งบางอย่างอะที่มันเคยเป็นปัญหา อาจจะเป็นกับเพื่อนฝูง เพื่อนที่บอกว่าไม่จริงใจกับเรา เพื่อนที่ toxic หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ toxic มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเป็นเหมือนสายฟ้าฟาดทำให้ทุกอย่างเนี่ย ที่มันฐานไม่มั่นคงอะมันถูกทลายลง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันคือมันเหมือนกับว่าพลังงานใหม่ๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่สังคมใหม่ คนรักใหม่ เออความสัมพันธ์ใหม่ๆอะมันมารอเจาะเพื่อนๆอยู่แล้ว แต่ตัวเราอะพยายามที่จะขืน พยายามที่จะฝืนกับพลังงานเดิมๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจักรวาลหรือธรรมชาติเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้แล้วยูจะอยู่จุดนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะถ้ายูไม่เปลี่ยนหรือว่าถ้าถ้าตัวเราเองไม่ยอมเปลี่ยน หรือว่าตัวเราเองไม่ยอมดึงตัวเองออกมา หรือว่าตัวเราเองไม่ยอมตัด ธรรมชาติจะทำการตัดให้เราเอง แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ๆ มันอาจจะยังไม่ใช่มีการแบบว่าได้ไปเจอคนใหม่ๆแล้วแบบโหปิ๊งปังแล้วได้สานสัมพันธ์ได้คบกันเลยไม่ใช่แต่ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นโอกาส มันจะเป็นเหมือนการเปิดประตูให้เราอะได้ไปเจอสิ่งใหม่ ได้ไปเจอสังคมใหม่ ได้ไปเจอคนรักใหม่ ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ที่เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ดีกว่าสิ่งเดิมที่ฐานมันไม่ดีอะเออแต่ว่าเราพยายามที่จะขืนต่อไป มันมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ เพื่อนฝูงหรือว่าคนรักที่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นรักเรา สองสาม คนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังจะได้หลุดออกมาจากตรงนั้นแล้วในรูปพลังงานสุดท้ายนะคะใน ช่วงเดือนพฤษภานะ คิงเหรียญ The World แล้วก็ The Moon นะคะ คือถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะก็รู้สึกว่า อะไรก็ตามเนี่ยที่เราเราเคยมีความรู้สึกคือก็รู้สึกว่าพลังงานตรงนี้ของเพื่อนๆชาวกุมเนี่ยมันไปทิศทางเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องการงานถ้าก่อนหน้านี้เราเคยอยู่ในจุดที่มันรู้สึก มันท้อแท้มันห่อเหี่ยวใจเรารู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มคือเหมือนกับว่าคนรอบข้างก็แบบไม่ support เราหรือว่า คือเหมือนกับว่าเราเจอแต่คน toxic อะแล้วมันก็เลยทำให้เรามีอารมณ์ดิ่ง down The Moon เนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีตัวตนเรารู้สึกว่าเราอยู่ในเงาหรือเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะที่แบบว่า เรารู้สึกว่าเรามีก็เหมือนกับเราไม่มีตัวตนอยู่ในวงสังคมก็รู้สึกว่าเราอยู่ในสังคมที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราเพื่อนๆน่ะกำลังจะ ได้มีโอกาสปลดล็อกแล้วก็ เหมือนกับปลดปล่อยออกมาตัวเองออกมาจากไซเคิลเดิมๆหรือว่าในวงจรเดิมๆวงสังคมเดิมๆคนรักเดิมๆหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเดิมอะและเพื่อนๆกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่เป็นเหมือน The World เป็นการเปิดโลกใหม่ๆแล้วก็มันเป็นอะไรที่ สิ่งใหม่สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยดีมากๆ ถ้าเกิดว่าใครเหมือนกับว่าอยู่ในอาจจะอยู่ในแผนกแผนกนึงที่แบบว่ามัน toxic มากๆเลย เพื่อนๆกำลังจะได้โอกาสที่จะเหมือนกับอาจจะได้ข้ามข้ามสายงานหรือว่าเขาเรียกไงดี อาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปทำโปรเจกต์ใหม่กับแผนกอื่นๆที่มันจะทำให้เราอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความ mature เขาเรียกไงดี เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นคงมากขึ้นทั้งในเรื่องของภาระหน้าที่การงานเองหรือว่าสังคมรอบข้างเองมันสงบอะมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง ไปแบบอย่างไหลลื่นโดยที่ไม่ต้องมามีแบบเรื่องอื่นๆมากวนใจหรือถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเพื่อนๆกำลังจะได้จบจากคนเดิมๆที่มัน toxic เพื่อนๆกำลังจะได้เจอคนใหม่ๆที่เป็นเหมือนพลังงานที่ เออเขาอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยอาจจะไม่ได้มีความหวานๆมากนะอาจจะเป็นเพื่อนๆชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้หรือว่าเป็นชาวแบบ fixed sign ก็จะมี พฤษภนะคะแล้วก็มีพิจิกแล้วก็กุมภ์เราเองนะคะแล้วก็ชาวสิงห์นะเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอกับเพื่อนๆที่เป็นชาว fixed sign นะคนคนนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆได้เจอแล้วเนี่ย มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะ อุ่นๆน่ะมันจะไม่ได้แบบกรี๊ดกราวดูแบบมี passion สูงมากแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าอุ่นๆในใจรู้สึกปลอดภัยมั่นคงก็รู้สึกว่าพลังงานของชาวกุมภ์เนี่ยทั้งสามทั้งสามชุดทั้งสามใบเนี่ยมันบ่งบอกว่า อะไรก็ตามที่มันเคยเป็นเหมือน struggle หรือว่าปัญหาหรือว่าก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะน่าจะอยู่ในวง loop ที่มันแบบว่า มันมีความอารมณ์แบบดิ่ง down deep บางคนอาจจะถึงขั้นซึมเศร้าหรือว่าเราเหมือนกับว่าเราอยู่ในสังคมที่เขาไม่ได้ support สนับสนุนเราเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราแต่เพื่อนๆกำลังจะหลุดออกมาจากวงโคจรและส่วนหนึ่งก็คือตัวเราเองอะตื่นรู้ด้วยตัวเองเราเองด้วยว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหมือนแบบคอย สนใจคนอื่นๆมากขนาดนั้นคนที่เราควรสนใจมากที่สุดคือตัวเราเองเนาะพลังงานค่อนข้างสวยมากๆนะคะสำหรับชาวกุมภ์นะมันเหมือนกับว่าเป็นฟ้าหลังฝนนะเออทั้งสามใบเป็นเหมือนกันหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่คำแนะนำชาวกุมภ์นะคะ สี่ถ้วยแปดถ้วยแล้วก็คิงไม้เท้า อะไรก็ตาม พลังงานคือเหมือนเดิมมากๆสิ่งใดก็ตามนะที่ สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่เราแบบเหมือนพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในครอบครัวแล้วเขาไม่ได้สนใจเราเป็นเหมือนสี่เหรียญให้เราหันหลังเดินจากมาโดยที่ไม่ต้องไปสนใจอีกแล้วว่าคนเหล่านั้นจะรู้สึกยังไงหรือว่าเขาจะคิดยังไงมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สนใจใครนะแต่หมายถึงว่าเราหันมาสนใจตัวเองเพราะว่าเพื่อนๆน่ะเป็นเหมือนคิงไม้เท้าถ้าเกิดว่าเราอ่ะหลุดออกมาจากพลังงานของความรู้สึก ท้อแท้สิ้นหวังหรือว่าความรู้สึกไร้คุณค่าตัวเรามีคุณค่าแล้วตัวเราก็มี passion ในตัวเองสูงมากๆเรามีทั้งเสน่ห์เรามีทั้งความสามารถขอให้เราอ่ะหลุดออกมาจาก สิ่งเดิมๆที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์แล้วเพื่อนๆน่ะ มันเหมือนกับว่าตัวตนของเราอ่ะจะได้ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งเป็นเหมือนคิงถือไม้เท้าเป็นคนที่ อยากทำอะไรก็ทำ มีคุณค่าเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นเหมือน The Empress น่ะ ก็รู้สึกว่า เพื่อนๆจะได้กลับมาเป็น Empress แล้วก็กลับมาเป็น King ถือไม้เท้าที่พร้อมที่จะเหมือนมี passion ในการทำงาน มีไฟที่จะเหมือนตื่นขึ้นมาแล้วก็สดใส happy รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่า มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกุมภ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารอติดตามพลังงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล้วนๆนะ เดี๋ยวกวางจะพยายามรีบมาทำให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาด้วยนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ